สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระครับดีสาระที่มีความหลอนอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี ห่างหายกันไปนานเลยครับกับช่วงสาระครับดี ซึ่งเรื่องราวความหลอนๆที่มีสาระที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของประเพณีหนึ่งจากเอ่อเพื่อนบ้านเราครับนั่นก็คือประเพณี วันปีใหม่เงียบของชาวบาหลีครับโดยปกติแล้วเนี่ยวันปีใหม่ของแต่ละชาติเนี่ยเขาก็จะเฉลิมฉลองกันอย่างคลึกคลื้นมีดนตรีมีการเคาน์ดาวน์ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งรวมถึงอย่างในไทยเราเนี่ยครับการเฉลิมฉลองปีใหม่เนี่ยก็จะมีการนับถอยหลังมีการดนมีเทศกาลดนตรีมีการประกวดมีนู่นมีนี่โอ้โหเป็นเป็นการเฉลิมฉลองกันแบบอย่างอึกทึกครึกโครม แต่บาหลีครับ งานการเฉลิมฉลองปีใหม่เขาเนี่ยมันจะไม่ได้อึกทึกครึกโครมเหมือนกับประเทศอื่นๆเลยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีการเฉลิมฉลองวันปีใหม่ของชาวบาหลีที่จะรู้จักกันในนามของ วันแห่งความเงียบหรือวัน Nyepi เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ ที่ไม่เหมือนกับใครเลยแหละครับแล้วก่อนที่จะเริ่มวันปีใหม่ของเขา เขามีการแห่พวกผี พวกรูปปั้นปีศาจกันไปทั่วเมืองเลย ก็สำหรับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อของชาวบาหลีเขาเลยครับว่าการเฉลิมฉลองวันปีใหม่ของชาวบาหลีเนี่ยครับจะไม่เหมือนกับที่อื่นๆในบนโลกนี้เลยครับถ้าคุณไปบาหลีในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแล้วไปตรงกับวันปีใหม่เงียบของเขา จะเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่สนุกเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ห้ามทุกคนไปนะครับแต่ว่าถ้าจะไปจริงๆนะครับในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยให้เลือกวันที่ไม่ใช่เป็นวันที่เขาจะเฉลิมฉลองวันปีใหม่ของเขากันนะครับนั่นก็คือที่ไม่ใช่วัน Nyepi เพราะว่าพิธีกรรมในการเฉลิมฉลองวัน Nyepi หรือวันนิเยปีอะไรเนี่ย ผู้คนทั่วเกาะบาหลีครับจะอยู่ในความเงียบสงบร้านค้ากิจการสนามบินทุกอย่างครับจะปิดทำการ วันทั้งวันเนี่ยจะไม่มีเครื่องบินวิ่งจะไม่มีเรือข้ามฟากทุกคนจะพากันอยู่แต่ในบ้านของตัวเองครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาหลายทศวรรษหลายสิบปีหลายร้อยปีแล้วครับ ว่าชาวบาหลีเนี่ยเชื่อกันว่าภูตผีปีศาจวิญญาณ จะออกมาบนเกาะในวันนั้นครับหากวิญญาณชั่วร้ายเห็นว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยมีแต่ความเงียบไม่มีผู้คนออกมาเดินเพี้ยนพลาดกันแล้วก็ วิญญาณพวกนี้ครับ จะคิดว่าเกาะแห่งนี้ไม่มีคนอยู่ แล้วเดี๋ยววิญญาณชั่วร้ายต่างๆเนี่ยมันจะพากันหนีออกไปจะไม่มาสร้างความวุ่นวายแต่ใดๆและชาวบาหลีเนี่ยก็จะมีแต่ความสงบสุขครับก่อนหน้านี้ครับก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะถูกเงียบสงบลงเครื่องบินไม่บินรถไม่วิ่งหรือเรือไม่ขับเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ครับ เขาจะมีการแห่นำรูปปั้นเทพเจ้าแห่พวกรูปปั้นปีศาจแห่รูปปั้นผีเนี่ย ชาวบ้านครับเขาจะมีการตกแต่งเป็นคล้ายๆกับเป็นขบวนพาเหรดที่จะแห่พวกรูปปั้นนี้ครับที่เราจะได้เห็นกันในวิดีโอของ TikTok ของชาวอินโดนีเซียที่เขาจะถ่ายกัน มีรูปปั้นพวกยักษ์พวกอะไรที่เป็นดูน่ากลัวน่าเกรงขามเนี่ยครับพวกรูปปั้นนี้ครับชาวบาหลีเนี่ยเขาจะประดิษฐ์หุ่นยักษ์ซึ่งเป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นหุ่นของปีศาจทำมาจากไม้ไผ่กระดาษทำมาให้มันดูน่ากลัวเลยครับเพื่อเป็นตัวแทนของพวกปีศาจที่มันอยู่รายล้อมของพวกเขาพอทำเสร็จเนี่ยก็จะเอารูปปั้นพวกนี้ครับมาแห่ไปรอบๆเกาะพร้อมๆกับการจุดคบไฟการเล่นดนตรีพื้นเมืองเป็นการแห่กันอย่างคึกครื้นแบบคึกคักมากๆเลยนะครับซึ่งชาวบาหลีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดทำแบบนี้จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์มนุษย์กับมนุษย์แล้วก็มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมครับไอ้รูปปั้นที่เป็นปีศาจอะไรนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกกันนะครับเขาเรียกกันว่า ogho ogho หรือว่ายักษ์มาร ขั้นตอนการทำ ogho ogho เนี่ยครับในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ประมาณสามเดือนเขาจะมีการเตรียมกันครับเตรียมวัสดุที่มาทำ ogho ogho กันโดยปกติแล้วครับแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะสร้างตัว ogho ogho ขึ้นมาไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วก็จะจบไปนะครับเขามีการประกวด ogho ogho กันด้วยซึ่งเราจะได้เห็นวิดีโอต่างๆอย่างที่ผมบอกไปครับว่าชาวอินโดนีเซียชาวบาหลีเนี่ยเขาจะถ่ายวิดีโอพวกนี้ครับดูใน TikTok เนี่ยถ้าตามแฮชแท็กนี้ครับแฮชแท็ก ogho ogho เนี่ยคุณจะได้เห็นรูปปั้นพวกปีศาจรูปปั้นพวกภูตผีต่างๆที่มันน่ากลัวถ้าเกิดเด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเด็กๆเห็นเนี่ย เด็กๆจะต้องตกใจแล้วก็อาจจะฝันร้ายได้เลยนะครับเพราะว่าปีศาจที่พวกเขาสร้างขึ้นมานี้ มันเหมือนจริงกันมากๆเลยนะครับบางตัวสามารถขยับได้บางตัวเนี่ยสามารถส่งเสียงร้องมีไฟอะไรออกมาจุดประสงค์ในการสร้าง ogho ogho นี้ขึ้นมาครับก็เพื่อที่จะขับไล่สิ่งไม่ดีที่มันจะเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเขารวมไปถึงขับไล่พวกปีศาจที่จะมาในวันเงียบของเขานั่นเองแล้ววันเงียบเนี่ยคือต้องเงียบจริงๆนะครับห้ามมีเสียงเพลงหรือเสียงอะไรแม้แต่เล็กน้อย ทุกคนนะครับที่อาศัยอยู่บนเกาะบาหลีต้องอยู่แต่ในบ้านจริงๆแล้วต้องอยู่บ้านเงียบๆห้ามทำงานห้ามหุงหาอาหารห้ามเปิดไฟห้ามดูโทรทัศน์ห้ามเปิดวิทยุ อยู่แต่ในความเงียบแล้วเสียงเบาที่สุดครับเคยมีพวกนักท่องเที่ยวต่างๆที่มาบาหลีกันในช่วงที่เขาทำพิธีงานเงียบกันเนี่ยแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรครับมักจะโดนตำรวจพื้นบ้านนะครับจับตัวไปเข้าคุกกันบ่อยมากเลยนะครับเพราะว่าไปฝ่าฝืนประเพณีของเขาความเงียบนี้นี่ต้องอยู่ให้ครบถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ผมจะขออนุญาตสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับเกี่ยวกับวันเนี้ยปีหรือว่าวันปีใหม่เงียบเนี่ย พิธีนี้ครับจะเกิดขึ้นมาประมาณสามวันเห็นจะได้โดยวันแรกเนี่ยเขาจะมีพราหมณ์ครับมาทำพิธีบวงสรวงเทพยดาซึ่งในวันนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครสนใจมากเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะต่างกันแยกย้ายกันไปทำนู่นทำนี่ครับ ส่วนวันที่สองเนี่ยจะเป็นวันที่ ชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาแห่ตัว ogho ogho กัน แห่กันไปรอบหมู่บ้านเลยครับภาพเหตุการณ์ในวันนั้นที่มีการแห่ต่างๆเนี่ยจะมีการเผยแพร่กันไปอย่างวงกว้างก็คือภาพที่ผมบอกไปนะครับคือคนที่เขาแห่พวกปีศาจเป็นแห่ปีศาจตัวใหญ่เดินรอบเมืองกันแล้วพอหลังจากวันทั้งวันนี้ครับที่เขาแห่ ogho ogho กันเสร็จปุ๊บ เช้าวันถัดไปครับเอาเริ่มตั้งแต่เช้ามืดเลยนะตั้งแต่หกโมงเช้าจนไปถึงเช้าอีกเช้านึงของวันที่สี่ถึงทุกอย่างเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะปกติหลายคนเนี่ยพอได้เห็นคลิปวิดีโอต่างๆที่เขาแห่กันว่าโอ้ยตัว ogho ogho มันน่ากลัวมันใช่พวกผีปีศาจหรือมันเป็นพวกเทพเจ้าจริงหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะครับว่า ogho ogho เนี่ยไม่ใช่ผีนะครับเป็นเทพที่แบบเนรมิตร่างกายให้ดูมีความน่าเกลียดน่ากลัว คือมันน่ากลัวมากๆครับคือต้องทำสาเหตุที่ทำให้น่ากลัวเนี่ยเพราะว่า ogho ogho นี้ครับ จะเข้ามาขับไล่พวกปีศาจพวกสัมภเวสีวิญญาณชั่วร้ายต่างๆเนี่ย ให้พ้นจากพื้นที่ที่คนบาหลีเนี่ยอาศัยอยู่ก็คือไล่พวกสัมภเวสีวิญญาณไม่ดีเนี่ยออกไปจากเกาะบาหลีนั่นเองครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ตัว ogho ogho เนี่ยบางตัวดูน่ากลัวบางตัวดูน่าเกรงขามแล้วแต่ละหมู่บ้านครับเขาจะสร้างตัว ogho ogho ขึ้นมาหนึ่งตัวแล้ว ogho ogho นี้ครับมันจะเป็นตัวละครที่อยู่ในเทพนิยายหรืออยู่ในเทพเจ้าที่หมู่บ้านนี้เนี่ยบูชาจริงๆนะครับหรือบางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีการคิดค้นมาว่า ogho ogho เนี่ยต้องเป็นตัวอย่างนี้เพื่อให้ดูน่ากลัวแต่ละหมู่บ้านก็จะคือสร้างออกมาครับไม่ได้มีกฎมีเกณฑ์อะไรว่า ogho ogho เนี่ยต้องมีหูสี่ข้างหรือมีตาสี่ลูก เขาจะทำขึ้นมาจากจากที่เขาเนี่ยนิมิตเห็นครับว่าเทพเจ้าที่จะมาไล่ปีศาจเนี่ยจะต้องหน้าตาอะไรประมาณไหนมีการแข่งขันกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ใช่เพียงแค่สร้างขึ้นมาแล้วก็ไล่ไปแล้วก็จบนะครับเขามีการประกวดกันด้วยนะครับว่า ogho ogho ตัวไหนเนี่ย เจ๋ง ogho ตัวไหนน่ากลัวแล้วก็ตัวไหนเนี่ยที่มีความซับซ้อนอะไรต่างๆพอเขาแห่เวลาเขาแห่กันทีเนี่ยเขาก็จะปิดถนนครับวันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวยังพอที่จะสามารถมาถ่ายรูปถ่ายอะไรได้อยู่แต่พอหลังจากเที่ยงคืนปุ๊บครับ ตำรวจพื้นบ้านเขาจะเริ่มไล่คนให้กลับไปโรงแรมไล่ไปกลับบ้านกันแล้วครับเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ Day of Silence ในวันที่สามนั่นเอง หกโมงเช้าครับ วันที่สามนี้ ทุกคนจะต้องอยู่ในบ้านพักของตัวเองห้ามออกไปไหน โรงแรมกับวิลล่าก็ไม่อนุญาตให้ออกมานะครับเคยมีพวกฝรั่งที่แบบว่าฝ่าฝืนออกมาเนี่ยถูกจับไปอยู่ในคุกจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับเขาถึงจะปล่อยตัวออกมาได้สาเหตุที่ว่าวันทั้งวันนี้ทำไมถึงเงียบเนี่ยเขาเชื่อกันว่าวันนี้ครับพวกสัมภเวสีวิญญาณชั่วร้ายจะถูก ogho ogho ไล่ครับชาวบ้านเนี่ยเลยต้องแกล้งทำเป็นว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร้างไม่มีคนอยู่พอพวกผีมันเห็นว่าเกาะนี้มันร้างครับมันก็จะพากันหนีลงทะเลไป พอพ้นวันที่สามครับเข้าสู่วันที่สี่ หมู่บ้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาพวก ogho ogho เนี่ยมาเผากันริมชายหาดครับประมาณว่าถ้าเกิดพวกไล่ผู้ผีไปแล้วเนี่ยก็ให้ไปแล้วไปเลยนะอย่าให้มันอย่าให้มันกลับมาอีกนี่จึงเป็นสาเหตุครับว่าทำไมช่วงปีใหม่ของบาหลีวัน Nyepi เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ควรที่จะไปเที่ยวในช่วงนั้นเพราะว่าทั้งเกาะเนี่ยเขาจะเงียบครับทุกอย่างจะถูกชัตดาวน์หมดเหมือนกับเป็นการล็อกดาวน์เมืองเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้ยังไงเนี่ยถ้าเกิดจะไปเที่ยวจริงๆนะครับในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยต้องหาวันดีๆนะครับอย่าพยายามไปตรงกับวัน Nyepi ของเขาเพราะว่าการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลำบากครับปกติแล้วเนี่ยที่บาหลีครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปนะคุณจะได้สัมผัสกับเรื่องราววัฒนธรรมต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการไหว้เทพเจ้าการบูชาผีปีศาจอะไรเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเช้าทุกเช้าเนี่ยถ้าเกิดคุณออกเดินสำรวจในพื้นที่ที่มีร้านค้ามีการขายของเนี่ยอย่างเช่นในโซนหนึ่งที่ผมเคยไปเป็นย่านแหล่งช้อปปิ้งอย่างเซมินยักษ์เนี่ยทุกเช้าครับร้านค้าทุกร้านเขาจะมีการตั้งกระทงไหว้เหมือนกับไหว้เทพเจ้านะครับอยู่หน้าร้านตรงถนนเลยนะคุณบางทีคุณเดินไปเนี่ยคุณอย่าเผลอไปเตะกระทงพวกนั้นแหละครับไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณอาจจะซวยไปทั้งวันได้แล้วไหนจะเรื่องราวต่างๆกลางค่ำกลางคืนเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงดนตรีเครื่องดนตรีประเภทว่าดนตรีของบ้านเขาเนี่ย ดนตรีมันจะค่อนข้างหลอนนิดนึงนะครับถ้ายิ่งไปพักใกล้ๆกับสถานที่แบบเป็นสถานที่ทางศาสนาเขาอีกเนี่ย คุณต้องเตรียมรับมือให้ได้เลยนะครับว่า เสียงดนตรีพวกนี้เนี่ยคือน่ากลัวมากๆแล้วเรื่องราวต่างๆอีกมากมายเลยครับบาหลีเนี่ยผีดุไม่แพ้ไทยเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ย ถ้าเกิดผมมีโอกาสที่จะได้ไปบาหลีในช่วงเดือนมีนาคมเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับงานประเพณีเงียบนี้มาให้ทุกคนดูนะครับว่าบรรยากาศในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรถ้าคลิปนี้เนี่ยมีการกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วก็ เดี๋ยวปีหน้าทุกคนจะได้เห็นแน่นอนครับว่า วัน Nyepi หรือวันปีใหม่เงียบของชาวบาหลี มันจะน่ากลัวและหลอนขนาดไหน ยังไงแล้วนะครับถ้าอยากดู กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์เลยครับสำหรับในค่ำคืนนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ และคลายข้อสงสัยกันนะครับว่าวิดีโอที่เราเห็นใน Facebook ใน TikTok ใน YouTube เนี่ยที่มีคนเขาแห่ตัวการ์ตูนปีศาจที่เป็นน่ากลัวน่ากลัวนี้มันคืออะไร ตัวนั้นนั่นก็คือตัว ogho ogho นั่นเอง สำหรับในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะหาสาระหลอนๆสาระที่มีความหลอนที่มีผี มาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันอีกสำหรับในค่ำคืนนี้ขอทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
Tilly, Tili Bom, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.